ทีมทำงานด้วยกันล่ะครับหมายถึงว่าก็ มันก็ต้องทำงานด้วยกันแล้วอ่ะมันจะไม่มีวิธีอื่นแล้วไงนอกจากว่าหรือว่าคุณจะเลิกเป็นนักข่าวอะไรเงี้ย
ครับไม่เลิกครับไม่ได้หมายถึงนักข่าวหมายถึงคุณนะครับ
อะไร เดี๋ยวเขาตกงาน
อ๋อ
เดี๋ยวตกงาน
แล้วพอไม่มีก็บอกว่าไส้แห้ง เอาแบบนี้ไหม เอาแบบนี้เอาแบบนี้ แต่ผมชอบมากเลยอ่ะไอซีนขับรถอ่ะแต่ว่าผมฟังไม่ค่อยชัดเพราะว่าเสียงกรี๊ดมันกลบไง
อ่า
ไอตอนที่ผมชูนิ้วขึ้นมาแล้วคุณพูดว่าอะไรอ่ะ
ไม่ต้อง อะไรนะผมพูดไปหลายรอบเหมือนกันไม่ต้องโชว์เคยเห็นบ่อยแล้ว
อ๋อ
หมายถึง นิ้วแหละ
นิ้ว
นิ้วแหละนะหมายถึงนิ้วแหละ
เขาก็ลุกขึ้นไปหมดอ่ะ
ครับ
นะฮะ
ฮะ โอ้โหเสียงสูงติดเพดานแล้วครับ
เฮ้ยบรรยากาศมันน่ารักเนาะมันเหมือนแบบเป็นคู่ที่คุ้นเคยเป็นคนที่คุ้นเคยแล้วก็เป็นคู่ที่เราเห็นกันมานานพวกเราคุ้นเคยกันอยู่แล้วไว้มันดีมากๆมันอบอุ่นมันน่ารักมากๆนะคะ
ครับ
EP นี้ผ่านไปซีรีส์เรื่องนี้ทุกคนต้องรอติดตามอย่างแน่นอนนะคะให้พี่คริสสิงห์ค่ะฝากไว้หน่อยดีกว่าค่ะ
หลังจากนี้ก็ เราจับมือกันแล้วว่าเราจะทำงานด้วยกัน
ฮะ มือใช่ไหมครับ
อ๋อ เขาเป็นเสาร์อาทิตย์ทำงานตลอดเวลา ครับ
เราต้องคอยผูว่าแบบเอ๊ะพูดอะไรนะ
แอปนี้ active ถึงตี 3อ่ะเดี๋ยวรอดูนะ ยังปั่น
ยังไงก็ฝากปั่นทวิตด้วยแล้วกันนะฮะ อ๋อไม่ได้ทำมา8 ปี ครับผมก็หลังจากนี้มันไม่ได้ง่ายหรอกผมว่าเพราะว่ามันก็ยังต้องมาทำงานกันในมวลที่มันยังไม่ค่อยดีมากเท่าไหร่แต่มันจะสนุกตรงที่ว่ามันจะมีเรื่องให้เราได้ทะเลาะกันได้กัดกันได้ กัดกันอะไรอย่างเงี้ยครับใช่ ก็ รับรองว่าก็จะเข้มข้นไม่แพ้ EP แรกแน่นอนครับนะ
EP แรกอันนี้เหมือนไม่ต้องรอเลย EP แรกพอเปิดมาก็ เอ๊ะมีซีรีส์เรื่องไหนของเราที่ทำ
แล้วไง
คือแฟนเราจะพูดว่าเปรียบเทียบได้ไม่เยอะเพราะมีโซตัสเรื่องเดียว
ไม่ใช่อ๋อ อ๋อ ผมจะถามว่าเอ๊ะซีรีส์ในบ้านเราเนี่ยมีเรื่องไหนที่แบบว่าประเดิมรักกันตั้งแต่ EP แรกบ้างไหมนะ มีเยอะแยะอ๋อ
อ่า
แต่มีซีรีส์มีคริสสิงก็มีแค่เรื่องนี้แหละครับ อย่านะผมเถียงมาตั้งแต่2 ขวบนะ
สนุกแน่นอนรอฝากติดตาม EP ที่2ด้วยครับอยากรู้เหมือนกันคือ อะไรนะ
โหกะเอา10 วันจบมั้ง
10 วันจบเลยเหรอ
รอมา7-8 ปีจะเอาแค่10
เออ
วันแล้วจบเลยไม่ยืดไม่อะไรเลยอยู่ด้วยกันต่อเลย
พี่ฟังก่อน
ค่อยๆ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 
ค่ะ นะคะ
ก็ต้องติดตามกันดูเรื่อยๆนะครับเพราะว่าปมตอนที่เลิกกันไปก็ยังไม่ได้เฉลยนะครับผมแล้วก็ปมหลังจากนั้นหลายๆอย่างก็ยังไม่ได้เคลียร์
ใช่
มันเพิ่ง EP แรกเองทุกคนอย่ารีบ
อืม
ใครรีบ
แต่เหมือนความหิวโหยมันออกมาตั้งแต่ EP แรกแล้วนะ
หมายถึงเขาหรือว่าหมายถึงความสัมพันธ์ของตามตะวันของ WD
หมายถึงเราก็ได้
พวกคุณนะคุณด้วยด้านล่างด้วยมันเหมือนสัตว์ป่า มันเหมือนว่าหิวกระหายที่มันจ้องจะกระโจนเข้าไปว่าแบบอุ้ยตายไอ้นี่คือเหยื่อฉันจะกระโจนเข้าไปคู่นี้เดี๋ยวกระโจนด้านล่างเดี๋ยวกระโจนขึ้นมามันเป็นความสนุกสนานของด้อมเรา นะคะเสียงปรบมืออีกครั้งคริสสิงโตค่ะ
ขอบคุณครับ
ฝากติดตามด้วยนะคะ TheExMorning นะคะเพราะแฟนเก่าเปลี่ยนแปลงบ่อยนะคะทุกวันพฤหัสบดีนะคะ สองทุ่มครึ่งนะคะทางช่อง GMM 25 นะคะแล้วก็ดูย้อนหลังได้เดี๋ยวคืนนี้ก็ดูย้อนหลังได้นะคะที่วิวใช่ไหมคะสี่ทุ่มครึ่งนะคะฝากรอติดตามด้วยนะคะแล้วก็เทรนกันมายาวๆเลยนะคะสำหรับวันนี้นะคะ
ครับ ครับ วิว 4 ทุ่มครึ่งครับ